พิธีคัดเลือกองค์สมมุติเจ้าแม่กวนอิม กิมท้ง เง็กนึ่ง วันที่ เก้า พฤศจิกายน สองห้าหกแปด หน้าองค์เจ้าแม่กวนอิมหยกคู่บริเวณตรงข้ามศาลเจ้าพ่อเจ้าแม่ตะพานหิน ผู้ที่ผ่านการคัดเลือกทุกคนจะต้องมาเสี่ยงทายต่อหน้าองค์เจ้าแม่กวนอิมด้วยตนเอง โดยในครั้งนี้มีทั้งหมด สิบเอ็ด ท่านที่ผ่านเข้ามา ทำการสักการะองค์เจ้าแม่ทับทิมของตะพานหิน สักการะเจ้าพ่อปุงเฒ่ากงของตะพานหิน และทำการสักการะองค์เจ้าแม่กวนอิมหยกคู่ก่อนทำพิธีคัดเลือก โดยผู้ที่เข้าเลือกทุกคนได้ทำพิธีเสี่ยงทายด้วยตนเอง โดยวิธีการเสี่ยงทายแบบนี้เรียกว่าปัวโปย ซึ่งใช้ไม้รูปพระจันทร์เสี้ยวสองชิ้นโยนขึ้นเสี่ยงทาย ผู้ที่ผ่านการคัดเลือกจะโยนไม้เสี่ยงทายสามครั้งไม่เหมือนกันสักครั้งเลย คือ หนึ่ง คว่ำคว่ำ หงายหงาย และคว่ำหงาย โดยผู้ที่เข้าคัดเลือกได้โยนเสี่ยงทายด้วยตนเองทุกครั้ง ซึ่งผู้ที่ได้รับคัดเลือกในครั้งนี้ได้แก่ องค์สมมุติเจ้าแม่กวนอิม นางสาวชนการเฉื่อยฉ่ำ องค์สมมุติกิมท้ง เด็กชายวรวุฒิมณีนาค องค์สมมุติเง็กนึ่ง เด็กหญิงณัชยาภาพกิจจาคม